ปอจำได้ว่ามันมีอยู่วันหนึ่งนะคะมีน้องคนหนึ่งอะเม้นแล้วก็บอกว่าพี่ปอคะหนูแนะนำ mod นี้ให้พี่เล่นค่ะเขาเป็นเพื่อนของหนูเองนะคะซึ่งปอก็เก็บลิงก์นั้นไว้นะตอนนี้เนี่ยปอก็ไปไล่ตามหาเม้นของน้องเขาไม่เจอนะคะถ้าเกิดว่าน้องผ่านมาดูคลิปพี่เนี่ยพี่ก็อยากจะขอบคุณนะคะที่แนะนำ mod นี้ให้พี่เล่นนะคะจะบอกว่าชอบมากๆเลยนะด้วยความที่ character ของตัวละครนะคะเป็นสาวผมสีชมพูนะคะแล้วก็น่ารักมากๆด้วยนะคะอันนี้นะคะเป็นเจ้าของช่องนะคะที่สร้าง mod นี้ขึ้นมานะคะก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่า mod นี้เนี่ยจะเป็นยังไงนะคะก็รู้สึกตื่นเต้นเหมือนกันนะด้วยความที่ตัวละครนะคะเป็นสีชมพูด้วยโอ้โหถูกใจเลยแกไหนดูซิว้าย เฮ้ย เดี๋ยวเกมไม่มีกระตุกไม่มีโหลดเลยนะคือลื่นมากแล้วแกดูตัวละครสิคะผมชมพูที่ถูกต้องนะแถมชุดนอนนะคะก็น่ารักด้วยนะเนี่ยแล้วก็มีการตกแต่งผ้าปูที่นอนม่านหน้าต่างแล้วก็พรมในห้องนอนด้วยนะน่ารักมากอ่ะเก๋เวอร์แล้วก็ อันนี้นะคะจะเป็นเสียงเอฟเฟกต์นะ เฮ้ย ชอบเสียงอ่ะมันฟินอ่ะเฮ้ยฟินมากอ่ะ เฮ้ย นี่เดี๋ยวจะบอกว่าปออ่ะเคยทำคลิปนะคะเกี่ยวกับ ASMR ด้วยนะที่เป็นของยันเดเระนะคะก็ลองไปหาฟังกันดูได้นะคือแบบว่าโคตรฟินอะไปจ้าทุกคนเราไปโรงเรียนกันดีกว่า อู้ เราเข้ามาในเกมแล้วทุกคน เฮ้ย น่ารักมาก so cute น่ารักสุดๆเสื้อผ้าคือดีมากนะคะไหนขอดูเสื้อผ้าผู้ชายหน่อยสิเสื้อผ้าผู้ชายก็น่ารักมากๆเลยนะคะคือแบบว่า detail อะดูดีมากเลยนะส่วนเสื้อผ้าของผู้หญิงนะคะก็หูยสีหวานสุดๆไปเลยนะแต่ว่าอาจจะมีบางคนนะคะที่ตัวบั๊กนิดหน่อยนะคะแต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะคะเพื่อนๆเนาะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราขอดูหน้าตาของหนามหัวใจสักหน่อยแล้วกันนะหวัดดีนี่คงจะเป็นหนามหัวใจคนแรกของเราสินะแล้วก็เหมือนว่าผู้ชายคนนี้นะคะเป็นคนที่เราแอบชอบหรอผู้ชายคนนี้คือแบบว่าตาสีฟ้าค่อนข้างมีเสน่ห์มากๆเลยนะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแต่เดี๋ยวก่อนนะเธอมีผู้ติดตามด้วยหรอแล้วนางผู้หญิงคนนี้นะคะก็ดูเหมือนว่าจะเกเรอยู่นะเนี่ยท่าทางเนี่ยจะเป็นคนที่สู้คนน่าดูเลยนะแล้วก็สองคนนี้นะคะถุงเท้าของเธอเนี่ยมันดูคุ้นๆจังเลยนะและส่วนนี้นะคะก็จะเป็นส่วนของโรงเรียนนะคะก็จะมีสีมันจะเป็นแบบว่าสีน้ำตาลน้ำตาลขาวๆนะคะ ค่อนข้างน่ารักเลยแหละทีนี้เดี๋ยวปอขอลองดู ประวัติสักหน่อยแล้วกันนะคะว่ามีใครบ้างนะจ๊ะ นี่เป็นโปรไฟล์ของตัวละครทุกคนที่อยู่ในโรงเรียนนะคะ เฮ้ยใครอะ เฮ้ย หล่อไปปะ ต่อให้ผู้ชายคนนี้จะเป็นเด็กเกเรนะคะ แต่ว่าเราก็ชอบไง โอ้โห หน้าตาดื้อๆอย่างเงี้ยสเปคปอเลยนะ แล้วตรงนี้นะคะก็น่าจะเป็นหน้าตาของหนามหัวใจนะคะเพื่อนๆ เฮ้ยผู้ชายแต่ละคนคือแบบงานดีหมดเลยอะแกเป็นมอดที่แบบผู้ชายหล่อ คือแบบสร้างผู้ชายได้หล่อมาก เดี๋ยว เฮ้ยหล่อไปปะ ผู้ชายผมสีแดงหรอ มีเสน่ห์เหลือเกิน แล้วผู้ชายคนนี้คือใครอะดูน่ากลัวอยู่นะ แต่ว่าหล่ออะมีเสน่ห์อะเดี๋ยวขอดูแก๊งสภานักเรียนหน่อยสิ แก๊งสภานักเรียนหรอ น่าจะเป็นแก๊งนี้ปะเฮ้ย อะไรอะ มีตัวละครที่เราไม่เคยเห็นด้วยนะ เหมือนจะเป็นตัวละครที่มาจากฝั่งยูทูบเบอร์นะคะเพื่อนๆนะ สภานักเรียนหรอ เอาดีเธอ หล่อไปปะ แกคือแบบว่าผู้ชายบางคนน่ะ หล่อกว่ารุ่นพี่ที่เราชอบอีกนะ สีของโรงเรียนอย่างสวยอะทำดีมากเลยนะ เฮ้ย นี่มันไลบาลูปะเนี่ย เฮ้ย ไลบาลุร่างใหม่หรอ แล้วก็นี่นะคะเป็น นางพยาบาลนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวปอจะลองเดินให้รอบๆก่อนแล้วกันนะคะ ตรงนี้ก็มีคนยืนคุยกันอยู่นะ แล้วก็มีผู้หญิงยืนอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ หูทุกคนจะบอกว่าสมาชิกในโรงเรียนน่ะ แปลกหูแปลกตามากเลยอะเฮ้ยใครอะ
Welcome to the Martial Arts Club.
ว้าย
What brings you here?
ผู้ชายคน นี้
Come back if you'd ever like to spar with us.
เขามาแทนวูโดเหรอ หล่อมากอะเอ้ยเดี๋ยวนะ เหมือนจะมีใครบางคนสะกดรอยตามเราอยู่นะเนี่ย ใช่ปะ ไอ้โรคจิตคนนั้นน่ะ มันเดินตามปอมานะ แล้วมันก็ทำท่าอะไรก็ไม่รู้ว่ะ เห็นปะทำเพื่ออะไรอ่ะ นี่นายแอบตามฉันมาเหรอ อย่าตามมานะ ไอ้เจ้าเอ๋อ อุ๊ย แต่ว่าก็หน้าตาดีอยู่นะ <laughs> ก็แบบว่าก็น่ารักอยู่นะ เอาดีแล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นห้องของเรานะ บริเวณห้องของเราอ่ะก็จะมีคนอ่ะมายืนกันเต็มไปหมดเลยนะคะเฮ้ยมันตามปอมาอีกแล้วทุกคน มันตามปอมาทำไมวะ คือปอก็ยังไม่รู้เรื่องราวของตัวละครเราเท่าไหร่เลยนะคะ เพราะว่าไม่มีเรื่องราวให้อ่านเลยอะหรือว่ามีวะแต่คือปอไม่เห็นน่ะทุกคน ตรงนี้นะคะเป็นห้องครัว โอ้ยดูห้องครัวดิ สีสวยมากทุกคน เอ้า คืออะไร เอ้า เอ้าอุ๊ยตัวละครโคตรน่ารักเลยอะ คืออะไร อ๋อเมื่อกี้คือเขาเห็นเราหยิบมีดขึ้นมาเหรอ ทีนี้เดี๋ยวปอขอวิ่งมาดูชุดว่ายน้ำของเราสักหน่อยแล้วกันนะคะอยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไง อู้ เฮ้ยชุดว่ายน้ำยังสวยอะ สวยมากก็มันจะเป็นแบบว่าสีออกม่วงๆหน่อยนะคะแล้วก็จะมีลวดลายอยู่ด้วยนะเป็นลายดอกไม้นะคะเพื่อนๆแล้วก็มีกำไลนะคะตรงข้อมือด้วยนะอุ้ยเลิศมากเลยอะแก คือปอชอบมอดนี้มากนะคะสีสวยมากคือแบบว่าเหมาะสำหรับผู้หญิงสาวๆมากๆเลยนะเนี่ยเข้ากับบรรยากาศสุดๆเฮ้ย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  และนี่ก็เป็นชุดพละของน้องค่ะน่ารักมากๆเลยใช่ไหมล่ะทั้งสีถุงน่องนะคะแล้วก็เสื้อกับกางเกงด้วยนะคะเป็นลายที่แบบว่าน่ารักมากเลยอะคือแบบว่าคลิปเนี้ยปอพูดคำว่าน่ารักอะหลายครั้งมากๆเลยนะเพราะว่าชอบจริงๆอะเรากลับมาที่ชุดนักเรียนแล้วทีนี้ปอขอลองดูรอบๆก่อนแล้วกันนะคะว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างหรือเปล่าแต่ว่าเอาจริงนะมันก็เปลี่ยนแปลงทั้งโรงเรียนอยู่นะเนี่ยเห็นปะมีโลโก้ด้วยนะแล้วก็มาในส่วนของชมรมดอกไม้นะคะไหนดูซิ ก็ยังเหมือนเดิมนะแต่ว่าตรงเก้าอี้อ่ะมันมี detail ที่เปลี่ยนไปนะคะรวมถึงโดมที่อยู่ตรงนี้ด้วย เฮ้ยมันดูสวยขึ้นนะก็คือเขาเนี่ยแต่งให้มันเป็นขอบไม้ๆป่ะเนี่ยมันจะเป็นลายประมาณนี้นะสวยมากเลยอ่ะเอ้ยไอ้นี่มันตามปองมาอีกแล้วนี่แกตามฉันมาทำไมอ่ะแกตามฉันมานะไสหัวไปซะนี่แน่เดี๋ยวปอจะไล่เขาไปเลยนะทุกคนเอ้าไม่ไปหรอเอ้ยนี่ไงก็ไปแล้วนี่หว่าเฮ้ยแล้วอย่าตามฉันมาอีกนะสำหรับหนาวหัวใจคนที่หนึ่งนะคะก็ชื่อว่ามิซากิปะมิซากิชื่อเพราะนะทุกคนตอนนี้นางอยู่ไหนอะนางอยู่ตรงนู้นหรอเหมือนนางอะก็คือมีคนนะคะคอยตามติดด้วยนะเพราะว่าน่าจะเข้าถึงตัวนางยากอยู่นะนางนี่นะหรอมันนี่สิเธอมีอะไรให้ฉันช่วยหรือเปล่าเอ้าแต่ว่าเขาตามปอมานะ เห็นปะ ก็คือเราให้เขาตามเรามาได้แต่ทีเนี้ยมันมีไอ้คนเนี้ยมันตามทำไมอ่ะนี่ต้องการอะไรอ่ะหรือว่านาย แอบชอบฉันหรองั้นในเมื่อถ้านายตามฉันมานักเราก็เดี๋ยวฉันจะส่งเคราะห์แกเองนี่เลยค่ะเดี๋ยวปอจะให้ผู้ชายคนนี้นะคะตามปอมาเลยนะโอ้โห ดูเขาวิ่งดิ รู้จักฉันน้อยไปซะแล้วล่ะเพื่อนมานี่มานี่แกมาตรงนี้เลย จัดการเลยค่ะทุกคน เป็นยังไงล่ะ นี่แน่ อย่ามายุ่งกับฉันนะ เข้าใจไหม มันน่ารำคาญนะฮือฉันเห็นนายเนี่ยเดินตามฉันไปทุกที่เลยอะ่ะ เฮ้ย น่ารำคาญจริงๆเลย ไหนนะหนาวหัวใจของฉันอยู่ไหนแล้วเนี่ย อ๋อ นู่นไงเจอแล้ว ต้องรีบไปจัดการนะคะ นี่ เธอช่วยตามมาหน่อยสิอ๋อฮะทำดีมาก นี่ อย่างเธอเนี่ยนะ ก็ต้องห่างกับเพื่อนมากเข้าใจปะไม่ต้องกลัวเพื่อนเธอเนี่ยจะหายไปไหนหรอกนะ เอาเป็นแถวๆนี้ดีกว่านะ เพราะว่าตรงเนี้ยมันไม่ค่อยมีใครเดินมาเท่าไหร่เลยเห็นปะมันค่อนข้างแบบว่าลับหูลับตาคนอยู่นะ นี่ต้องเป็นมุมนี้เท่านั้น ไหนมายัง เฮ้ย ได้อยู่ได้อยู่ เสร็จโจ เฮ้ย คือมันเอาทิ้งไปได้ด้วยหรอ มีขยะเต็มเลยอะขอโทษนะเพื่อนแต่ว่าฉันต้องทำอะเอ๊ะ เธอเดินมาตรงนี้ทำไมอะแล้วมีผู้ชายเดินตามมาด้วยอะนี่ นายไสหัวไปเลยนะ แล้วก็ไม่ต้องมายุ่ง ไปซะ เอ้า นี่ อย่าเพิ่งไปสิ นี่เธอชื่ออะไรหรอ เธอสวยนะ มานี่หน่อยสิ ขอโทษนะจ๊ะ มิซากิ อุ้ย slow motion แบบนี้ แปลว่าถูกตัวแล้วล่ะ เสร็จแล้วทุกคน แล้วเราก็จะทิ้งนางไว้แบบนี้นี่เลยค่ะเพื่อนๆ เอ้ย ฉันเจอรุ่นพี่แล้ว อ๋อ รุ่นพี่คือคนนี้นี่เอง หุย สีตาโคตรสวยเลยอะแบลกรุบนะคะ แล้วก็มีผ้าพันคอด้วยนะ นี่แต่ปอขอลองขึ้นมาดูบนชั้นดาดฟ้าหน่อยแล้วกันนะ หุย คือปอชอบโทนสีนี้มากๆเลยอะหมายถึงสีโรงเรียนนะ มันสวยนะ เป็นสีที่แบบว่าไม่ค่อยได้เห็นใครทำเท่าไหร่เลยนะ ชอบมากเลยอะแล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากให้ปอนะคะมาเล่นมอดนี้ให้จบนะคะ ก็คอมเมนต์แล้วก็กดไลค์ให้ปอกันเยอะๆนะทุกคน วันนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ปอด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวไปก่อนนะ บ๊ายบาย
ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน